สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับว่าปีนี้เป็นปีที่เดินเดินเร็วมากๆเลยเวลาเนี่ยผมอะรู้สึกว่าเพิ่งจะปีใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองแป๊บๆเนี่ยวันที่31มกราคมอีกแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้ มันปีที่ แปลกกว่าปีอื่นๆและผมคิดว่านะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า ผมไม่เคยเห็นปีไหนที่ห้างปิดมาก่อนสายการบินทั่วโลกหยุดบิน ผู้คนใส่หน้ากากเดินไปเดินมาเต็มถนน หรือแม้แต่ว่า จะเข้าเซเว่นจะเข้าห้างอะไรเนี่ยก็ต้องมาตรวจวัดอุณหภูมิ อาชีพที่ว่ามั่นคงรายได้ดีอย่างแอร์กัปตัน ก็ยังตกงานอ่ะผมคิดว่าเฮ้ยปีนี้มันเป็นปีที่แบบ เป็นประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะมันเป็นปีที่พวกเราจะจดจำ และเราอ่ะจะมีเรื่องเล่าให้กับลูกหลานว่าเฮ้ยฉันเกิดในยุคของโควิด มันก็คล้ายๆกับคนสมัย สงครามโลกคุณปู่คุณทวดเราที่เขาบอกว่าเอ้ยฉันเกิดในยุคของสงครามโลกมันก็เหมือนกันเขาเป็นโรคลอลิงแต่เราเป็นโรคสงครามโรค ผมว่ามันก็จริงนะมันเหมือนกับว่า เป็นสงครามกับมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋ว ที่จักรวาลเนี่ยส่งมาเพื่อที่จะมาบ่อนทำลายกับ มนุษย์โลกอย่างเราที่มีความเปราะบางมาก และแบบ พอมันเข้ามาปุ๊บมันก็มาเล่นงานมนุษย์โลกจนแบบระบบรวนไปหมดเลยทั้งเศรษฐกิจทั้ง ผู้คนทั้งสุขภาพอะไรต่างๆพังไปหมดเลย และเนี่ยแล้วดูเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันก็จะกลับมาใหม่อีกแล้วทีเนี้ยมันกลับไปปฏิรูปพรรคพวกของมันไปเตรียมไพร่พลของมันแล้วก็มาโจมตีมนุษย์ใหม่ในรูปแบบใหม่ซึ่งเขาบอกว่ามันจะร้ายแรงกว่าเดิมอีกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปีหน้าเนี่ยมนุษย์โลกเนี่ยจะต้องรับมือกับมันยังไงแต่ตอนนี้เขาว่าเขาทำวัคซีนได้แล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องผลิตวัคซีนชนิดใหม่มาอีกหรือเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าเราอ่ะก็ จะต้องผ่านช่วงเวลาร้ายๆของปีไปได้แหละเวลามันผ่านไปเราก็ ต้องผ่านไปตามนั้นเหมือนกับสงครามโลกจบลง คุณปู่คุณย่าก็ผ่านพ้นช่วงนั้นมาเราก็ผ่านพ้นช่วงนั้นมาเหมือนกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็อยากจะอวยพร ให้เพื่อนๆ ที่ติดตามผม แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังจะเข้ามาติดตามที่ยังไม่รู้จัก กับช่อง La Vang Tang นี้ก็คือผมมีพร5ข้อซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งคิดออกแล้วผมก็ได้เขียนพรเนี่ยให้กับตัวเองเพื่อไว้ ดูไว้อ่านเวลาที่ผมรู้สึกแบบหมดแรงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรามาดูกันเลยข้อแรก ก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยคงความตื่นเต้น ของชีวิตไว้ราวกับว่า เรามีดวงตาคู่ใหม่ในโลกใบเก่า ผมว่าอันนี้มันสำคัญนะมันเหมือนกับว่าพอเรายิ่งโตขึ้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับ อะไรรอบตัวแล้ว เราจะไม่ตื่นเต้นกับ ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาแล้วอ่ะผมว่าอันนี้มันน่ากลัวสำหรับผมมองว่าถ้าผมไม่ตื่นเต้นกับ สิ่งใดเลยในชีวิตเนี่ยมีแต่สายตาคู่เก่าดวงตาคู่เก่าเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตแบบ แย่ มันจะทำให้เราไม่อยากจะ มีชีวิต ต่อไปก็ได้ ส่วนข้อที่2อยากให้ พวกเราเนี่ย คงความเป็นเด็กอยู่ในตัว เหมือนกับว่าโลกนี้ เป็นสนามเด็กเล่นของเราที่คุ้นเคยเราอยากจะไปวิ่งเล่นไปทำตัวไร้สาระจะไป ตลกโปกฮาจะไปอะไรนั่นแหละก็คือลองนึกถึงภาพเด็ก เด็กเป็นยังไงเราอยากจะให้คงความเป็นเด็กอยู่ในตัวเรา ส่วนข้อที่3อยากให้ทุกคนเนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสงสัยใคร่รู้มันก็คล้ายๆกับเด็กนั่นแหละคือ สงสัยเอ๊ะไอ้นี่มันเกิดจากอะไรเอ๊ะนี่มันมาได้ยังไง เอ๊ะแล้วเราจะทำงี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต่างๆเนี่ย ให้เราสงสัยเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวที่เพิ่งมาเยือนโลกแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้เลย ซึ่งจริงๆมันก็ยากแหละที่เราอ่ะอยู่บนโลกนี้มานานแล้วเราก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ ถ้ามันเป็นพรวิเศษผมก็อยากให้เราเนี่ยยังมีความเอ๊ะความสงสัยอยู่ในตัว ส่วนข้อที่4เนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ย มีชีวิตที่สนุกสนานมีชีวิตชีวา ก็คือราวกับว่า เราไม่มีความกังวลในสิ่งใดในชีวิตซึ่งมันก็ยาก ที่มันจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นพรไงอยากให้ทุกคนเนี่ย มีความสนุกสนานมีชีวิตชีวาราวกับคนที่ไร้กังวลไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เขากังวลเลยอันนี้อาจจะ ขอมีแป๊บหนึ่งก็ได้สักวันหนึ่งก็ได้ที่มีความรู้สึกแบบนี้เป็นพรวิเศษ ส่วนข้อที่5เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีสุขภาพที่แข็งแรง อันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ย เราก็จะทำข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ได้อย่างสบายๆถ้าเราสุขภาพร่างกายแล้วไม่แข็งแรงเราก็จะไม่มีทางที่เราจะสงสัยใคร่รู้ตื่นเต้นหรือสนุกสนานมีชีวิตชีวาเราจะไม่มีข้อนี้เด็ดขาดเลยเพราะว่า เราไม่สบายเราป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ5ผมถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมาก ก็ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมก็มีแค่5ข้อเท่านั้นที่เป็นพรอยากให้เพื่อนๆได้รับพรนี้ ไปใช้ใน ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไป ยังไงผมก็ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่ติดตามช่อง La Vang Tang ตั้งแต่เปิดช่องมาจนถึง วันสุดท้ายของเดือน แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามต่อไป ในปีหน้าแล้วก็ปีต่อไป ยังไงผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป หรือว่าออกมานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ในโอกาสต่อไป วันนี้ผมโบ๊ท La Vang Tang ขอ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ